สุมิตรา โสพรรณตระกูล ร้านปัญญศิลป์ สองสองห้าทับสี่ ถนนบรมไตรโลกนาถ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ของเราเนี่ยหล่อพระพุทธชินราช และองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นหลักค่ะ จุดเด่นก็คือความคมชัดสวยงาม และความ ละเอียดของของงาน ที่สำคัญที่สุดคือด้านปิดทอง ชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อว่า จี้ปลามัจฉศิลป์แรงบันดาลใจได้จากปลา ซึ่งปลาเป็นสัญลักษณ์ของ อาความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ลูกค้าที่เหมาะกับจี้ปลา คือ กลุ่มของ วัยกลางคน และก็เป็นผู้ที่มีความ ศรัทธาใน ความ อุดมสมบูรณ์ โครงการนี้ ทำให้เราเปิดโลกทัศน์ในการ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาทำให้เราเกิดแรง แรงบันดาลใจและเรากล้าที่จะ ทำสิ่งที่ มีความแตกต่างออกไป ซึ่งก็ขอบพระคุณ ทั้งคณาจารย์และวิทยากรทั้ง โครงการนี้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ